สวัสดีครับพบกับ John Stocker อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ กรอกใบ MR นะครับด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Easy Release นะครับจริงๆแอปนี้ก็มีมานานแล้วแหละแต่พอดีผม เห็นคนหลายคนที่ยังพกใบ MR อยู่นะครับก็อยากให้สะดวกสบายนะครับ Easy Release นี่ก็คือเป็นแอปเดียวที่ iStock รับนะครับฉะนั้นถ้า iStock รับแล้วที่อื่นรับหมดนะครับก็เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันครับวิธีใช้ยังไงนะครับก็ไปโหลดที่ App Store หรือว่า Play Store อะไรก็โหลดมาเลยชื่อแอปนี่แหละครับ Easy Release นะครับ ก็จากอย่างแรกก็กดบวกนะครับด้านมุมขวามือกดบวก เราจะเลือกที่โมเดลก่อนนะครับโมเดลนะครับ อันนี้ก็คือชื่อเอกสารเรานะครับน่าจะเป็นสมมุติว่า education data education ก็ได้ education choose reference ID จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ education ใส่ไปก็ได้ โอเคกด next ครับด้านบนนะครับกด next ถ่ายที่ประเทศอะไรประเทศไทย Thailand ด้วยกัน Thailand ที่ไหนบุรีรัมย์เนาะ โอเคกด next วันที่ถ่าย นะครับก็กดสมมติถ้าเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็เลื่อนนะครับแต่ผมเอาเป็น today แล้วกัน model name นะครับ ใส่ name เข้าไปกด next ครับ ใส่ที่อยู่ street city อะไร รหัสไปรษณีย์ ประเทศ state ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นของมันเป็นของสหรัฐเนาะ กด next ครับใส่อีเมลเข้าไปครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ นี่หมายเลขโทรศัพท์จะรวยเป็นล้านเป็นอย่างนี้แหละกด next ครับ อันนี้คือ date of birth คือวันเกิดนะครับก็เลือก ตาม ความเป็นจริงแล้วกันนะครับ เพศอะไรผู้หญิงผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายก็กดเมล เชื้อสายอะไรนะครับก็เลือกไปนะครับ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนของการถ่ายรูปแล้วก็ไปถ่ายรูปคนมา ปั๊บ use photo นะครับอันนี้คือพยานชื่อพยานนะครับ ชื่อพยานนะครับเอาเป็นลุงพลแล้วกัน ลุงพลมาเป็นพยาน เอาเป็นภาษาไทยนี่แหละ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาตรวจดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะมีคำว่า signature ก็จะมี photographer signature แล้วก็ model แล้วก็พยานนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปตัวที่ตัวแดงๆ ตัวแรกเลย เป็น photographer อันนี้เราเซ็นแล้วก็เซ็นเซ็นเซ็นไป กด done นะครับ โมเดล แล้วก็ scroll down ให้เขาอ่าน แล้วก็ tab อีกทีหนึ่งแล้วก็เซ็น แล้วก็พยานครับ พยานก็กด tab ทีหนึ่งก็เซ็น โอเค ครับ เป็นอันเสร็จครับ เวลาเราจะเอาออกไปใช้ก็มากดที่ create แล้วกันนะครับ create ตรงนี้ปึ๊บ create ปุ๊บนะครับ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ก็ได้ ไปจะปริ้นหรือว่าจะส่งอีเมลหาเรา ก็ได้ นะครับ หรือ open in อะไรเนี่ยแล้วก็ไปเลือกเอานะครับ โอเค อันนี้มันก็จะเซฟให้เราแล้ว เวลาเราจะใช้คนนี้มันก็จะอยู่ใน list เรา ถ้าถ่ายแบบคนเดิม เราก็ Copy สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้มันอยู่ดูในส่วนของ property release นะครับ property release นี่จะเป็นเกี่ยวกับผลงาน ภาพวาด interior ศิลปะงานปั้นอะไรทุกอย่างที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็เข้าไป choose name คืออะไร interior โอเค อันนี้เป็น living room อ่ะ living room โอเค กด next ไป ถ่ายที่ไหน Thailand อ่ะ เมืองบุรีรัมย์แล้วกัน โอเค กด next นะครับ เลือกวันที่ถ่ายผมอ่ะวัน today แล้วกัน property name description ก็คือเราไปถ่ายอะไรมา สมมุติเราไปถ่าย living room มา โอเค แล้วก็ในเรื่องกด next นะครับ ใส่ที่อยู่ของ ที่เราถ่ายเข้าไป Thailand โอเค กด next ครับ อันนี้ก็ถ่ายสมมุติเราก็ไปถ่ายเอารูปที่เป็น interior นะครับมาใส่อ่ะสมมติอันนี้เป็น interior แล้วกัน ปึ๊บรูปที่เราถ่ายแหละ ก็ use photo นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า คนที่ อนุญาตให้เราถ่ายได้นี่คือใครเป็น corporate หรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้จัดการนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของเลย นะครับ ก็ถ้าเป็นเจ้าของเลยก็กดเจ้าของก็กดชื่อ โอเค แล้วกด next นะครับ อีเมลใส่เข้าไป เบอร์โทรใส่เข้าไป กด next ครับ พยานครับใส่เข้าไป กด next นะครับ next โอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเซ็นเหมือนเดิมครับ กด photograph แล้วก็เซ็น ปึ๊บเจ้าของนะครับหรือผู้จัดการที่ได้รับมอบอำนาจนะครับ แล้วก็พยาน กดแท็บที่หนึ่ง โอเค นะครับเราก็จะได้ เป็น property release เป็น living room ของเราอยู่แล้วนะครับ หากสงสัยประการใดนะครับ ก็ สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมพบกับรายการถ่ายอะไรดีนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็จะเป็น EP 2 แล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ